มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวสำหรับผู้เล่นใหม่กันนะคะ มีคนขอร้องกันมาอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเชียวหนึ่งคนนะคะ ก็เลยทำคลิปให้ดูเลย ฉันอยากจะแนะนำให้เล่นสามตัวนี้เท่านั้นนะคะ ที่เราจะแนะนำก็คือสามตัวนั่นก็คือจื่อผิงคุรุมิ แล้วก็โยโตนะคะทำไมถึงแนะนำสามตัวนี้อ่ะอันดับแรกเลยเอาคุรุมิก่อนคุรุมิเป็นตัว heal basic เลย ตัว heal basic แบบเล่นเลยเล่นง่ายๆเลยอ่ะ skill F หนึ่งอันดับแรกเลย skill F ป้า เอาไว้ heal เพื่อน heal เพื่อนเวลาเพื่อนเลือดลดเลือดน้อยเราไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่เราฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน ฮิวเราต่อสายฮิวเพื่อนเออกระโดดไปฮิวเพื่อนไปเพื่อนสู้เพื่อนสู้เพื่อนตี สมมุติเพื่อนโดนบล็อกโดนอะไรโดนตีโดนลุม เราแค่คลิกซ้ายบิงเข้าไปหาลมเพื่อผลักศัตรูออก อย่างนี้ ง่ายๆนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งคือเพื่อนเลือดน้อย อยากเติมเลือดเพื่อนอ่ะต่อสายปุ๊บ ฮิวคลิกขวาง่ายๆนะคะสู้นอกวงได้ ส่วน ulti ผู้เล่นใหม่อันดับแรกเลยโดนลุมแน่ๆโดนตีแน่ๆเราอาจจะหนีอาจจะหนีไม่ค่อยเก่งโดนลุม ulti โดนตีปุ๊บไม่ไหว ไม่ไหว ulti ให้ไปเลย ให้มันตีเราในวงนี้ไปเลยนะคะจะเป็นวงฮิวเลือด จะเป็นวงฮิวเลือดฮิวใจฮิวอะไรนะคะ เอยใดก็ว่ากันไปเนาะ นี่ ส่วน skill F คุรุมิ skill F แนะนำ skill F ให้เป็นอันแรกนะคะ เป็นการ heal ส่วน skill ulti แนะนำให้เป็นอันที่สองนะคะ แนะนำให้เป็นอันที่สองนะ อันที่สามคือไม่ต้องใช้เลยคือน้อยมากฮิวได้น้อยมากๆถึงจะฮิวถึงจะฮิวเอ่อฮิวแบบบลูทูธได้ก็เถอะอันนี้แนะนำอันสองเพราะเป็นฮิวเกาะเรื่อยๆแนะนำอันนี้มากกว่านะฮิวเกาะปึ้ง ulti ไปเลยมันก็จะฮิวเกาะเราถ้าถ้าเกาะเราลดนะคะ ง่ายๆ ง่ายไหมตัวนี้ง่าย อีกตัวหนึ่งคือจื่อผิงจื่อผิงก็เป็นตัวฮิวเหมือนกันที่แนะนำเพราะว่ามี skill หนีค่ะนั่นก็คือ skill F นี้ skill F อันที่สองของจื่อผิงสามารถใช้หนีได้ เพราะว่าการการโจมตีสีขาวก็คือการโจมตีปกตินั่นเอง การโจมตีปกติคืออะไร การโจมตีปกติก็คือการตีอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาที่เราเนี่ยโดนโจมตีปกติเนี่ยเราจะชะงัก เราจะขยับไม่ได้ เราจะหนีไม่ได้ ส่วนถ้ามี skill เนี้ยมาช่วยอ่ะ เราโดนโจมตีเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยขาวๆเงี้ยไปเลย ตีขาวตีขาวอ๋อ ฉันฉันก็เดินได้ปกติค่ะ ฉันเดินได้อย่างนี้เลย ฉันเดินอย่างนี้ได้เลยค่ะ ตอนตีขาวอะบอกเลยนะคะ skill F จือผิงอันนี้ดี ตรงนี้ก็แนะนำเหมือนกัน แนะนำมากด้วยแหละ อันเนี้ย เราโดนตีเราโดนอย่างนี้เลยให้มันตีขาวก็เราก็เดินได้ปกติค่ะ ตัวเราไม่ชะงัก เราจะสลิงหนีตอนนี้ได้เลยค่ะ มันสลิงไม่ติดด้วยบอกเลยนะคะ แล้วก็ ulti ulti นี้จะเป็นแนะนำแนะนำเลยให้เป็น skill ultimate อันที่สองนะคะ เพราะว่ามันจะกันตาย มันจะสามารถใช้ได้ตอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้แล้วกันตายเนี่ย มันก็จะปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บ มันตีเรา มันตีเราเลือดเหลือน้อย เลือดเราหมด เลือดเราหมดหลอดปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาอีกรอบนึง ปิ้ง กันตายก็จะแตกนะคะ เม็ดก็จะแตก เราก็จะได้เลือดขึ้นมาครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่โดนตัดฮิวนะ เราจะโดนครึ่งหนึ่งปึ้ง แล้วศัตรูที่อยู่รอบๆเราเนี่ยก็จะกระเด็นถอยไปแล้วก็จะหนีได้ กันตายเราแตกปุ๊บ เด้งปึ้ง ปึ้ง อันนี้แล้วก็หนีเลย skill นี้ เวลาเพื่อนเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาประมาณ ห้าสิบ เราเห็นเราเห็นหลอดเลือดเพื่อนอยู่ซ้ายมือข้างล่าง เพื่อนเลือดน้อยปุ๊บ ulti ไปเลย หรือ ulti ปุ๊บสู้ ulti สู้ไป skill F ให้เพื่อน เพื่อนโดนตีอยู่ ให้เพื่อนแบบสามารถถอยถอยออกมาตั้งหลักเออได้ได้ถูกไหมปุ๊บชาร์จหนีหนีไปฮิวเลือดฮิวเกาะอะไรอย่างงี้นะคะ แนะนำสองเท่านั้น
병자의 환한 미소를 볼 때
หนึ่งกับสามไม่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ
가장 큰 보람을 느 껴요.
skill F ด้วยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฉันจะแนะนำก็คือโยโตฮิเมะใช่ไหมล่ะ ถามว่าทำไมถึงแนะนำตัวนี้
을 헤어내
มาดูเล่นยากจังเลยค่ะพี่ เพราะว่ามันแบบมันต้องมีการเล็ง ulti มันดูยากจังเลย ที่แนะนำเพราะว่า skill F ค่ะ skill F อันที่สามสามารถใช้ตอนโดนบล็อก ตอนโดนตีได้อะยังไง โดนตี เราขยับไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟ้าใส่ โดน เราโดนบล็อก โดนฟ้าใส่ โดน โดนลำต่อ skill F ปึ่ง กัน กันทุกสิ่ง เพื่อนอยู่ในนี้ก็กัน มันตีเข้ามาไม่ได้ มันมันตีมันก็จะเก่งอ้อยเก่งอ้อยเก่ง ตีไม่เข้าเรา ตีไม่เราไม่เจ็บนะคะ เพราะว่าเราสามารถป้องกันตัวเองได้เลย ช่วยเพื่อนได้ กินเลือดในนี้ก็ได้ เพราะว่ามันตีเราไม่ได้ มันดีตรงนี้ ที่แนะนำเออ ส่วน ulti อะอย่าไปหวังอะไรมาก เออ ulti ไม่โดนไม่เป็นไร ถือว่าได้ใช้โซน เข้าใจปะ เราสู้ปุ๊บ ulti หนักไหมถ้าเราเล็งไม่โดนอ่ะ แล้วก็แบบเออเอาโซนให้เพื่อนไงคือโซนให้เพื่อน ไม่เป็นไร ถือว่าศัตรูมันทำให้ศัตรูกลัวไง เออตอนอยู่ตอนอยู่กันหลาย ๆ คนนะ แต่ถ้าเอาไปสับตัวเดียวคือยากอยู่นะ เพราะว่าตอนเนี้ยผู้เล่นอ่ะ คือเริ่มรู้ trick หลบกันแล้ว มันก็เลยหลบง่าย มันแค่ shift หลบมันก็ได้แล้วไง เออ เอาไว้โซนพอ วิธีแบบเอาไว้ขัดให้เพื่อนนะ คือ ulti แม่งเลย แล้วก็สับคลิกขวา คลิกซ้ายพุ่งไปแล้วก็ชะงัก แล้วก็คลิกขวาพุ่งซ้ายไป แล้วก็ชะงัก แล้วก็คลิกขวาป้าบป้าบป้าบนะคะ อันไหนก็ได้แนะนำแต่ส่วนใหญ่คนเล่นจะใช้ จะใช้อันสามที่สุดเพราะว่ามันต่อเนื่องกว่าไง มันไปได้หกครั้ง เออ ส่วนอันที่สองอาจจะเป็นดูดเลือด เมื่อก่อนนี่ชอบใช้มาก มันก็ดีแหละ อืม แต่ถ้ามันบางทีมันไปต่อได้ไม่สุดนะ เวลาแบบอยากทำ damage ขั้นสุดอะนั่นแหละคือนะที่แนะนำที่แนะนำโยโตะก็เพราะว่ามันมี skill ขัดนะคะ เป่งเป่งเป่งเห็นไหมเก่งอะเก่งอะสู้ไม่ได้ดี ประมาณนี้นะคะ ตัวที่แนะนำก็คือมีคุรุมิ จือผิง โยโตนะคะ ก็นั่นแหละก็ที่บอกไปเลยว่ามันดีตรงไหนนะสามตัวนี้แหละอยากแนะนำจริงๆเนาะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วมาแนะนำกินแกล้งสักหน่อยนึง